กราบสวัสดีเหล่าอัศวินมนต์ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ทุสทุสท่านกันด้วย คือจะบอกว่าเกม Black Clover Mobile Thailand Light of Wizard King ของพวกเราอะ Black Asta มาแล้วเด้อ พลังปีศาจในตัวของ Asta เราถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วอ้าว limited เฉพาะเดือนแห่งความรักเท่านั้นนะห้ามพลาด ไม่พอมีโนเอลกับรุ่นพี่ชาวมี่ด้วย ในชุดทีมปาร์ตี้สุดสยอง
私にも送れよ。真の美し
กลัวเอ้ย
と
ด่วนๆนะสองสาวนี่ถึงวันที่
トリックオアトリ
สิบเก้า กุมภาพันธ์เท่านั้นต่อด้วยการไปลุยหอคอยเกียรติยศ
本気で相手してあげるわ。
สิบห้า ชั้น ไป drop item กระจุกกระจายกันดีกว่า ถ้ายังไม่หนำใจก็ไปประลองกันต่อที่สนามประลองหน่วย ผู้ที่ติดอันดับจะได้รับรางวัลจุกๆ แน่นๆ รอช้าอะไร <laughs> ลุยปะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะ นิสมันอาณาจักรโคเวอร์หรือว่ายูโทเปียแผ่นดินมันลอยได้ด้วยยังกับเมืองสวรรค์ทุยเมืองอะไรพังพินาศไอราชาที่ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้แล้วก็ไม่บริหารบ้านเมืองอะไรเลยก็เวยอะโวยวายเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นมาปกป้องฉันเดี๋ยวนี้ คนปกติจะเอาตัวไม่รอดเลยพ่อคุณ ดูเอาฮะไม่ใช่เทวดาแต่สามารถลอยเข้ากำแพงได้ นั่นคือระดับหัวหน้าหน่วย แล้วลูกหน่วยอย่างเราจะเหลือเลยยังไงก็ขอแอคนิดนึงหน่อยละกันอืมพี่เทพไหมครับหนูหนูประชาชนก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าจักรพรรดิเวทมนต์จะเป็นคนโจมตีอาณาจักรโคเวอร์ของตัวเองเปียงเดียวกระเด็นกระดอนคุณตายลูกหน่วยสิ้นหวังกันหมดแล้วว่าโอ้โหยังไม่เท่าไหร่เลยยังไม่ถึงไหนเลย อย่างน้อยก็วิ่งหนีได้ไหมทำไมต้องนั่งอยู่เฉยๆเขาใจอยู่ว่าสิ้นหวังแต่ขี่พรมหนีก็ได้ มีข่าวด่วนแจ้งมาครับผมนะขณะนี้ประชาชนชาวอาณาจักรโคลเวอร์ทุกท่านโปรดฟังโปรดทราบฟังกันให้ดี มันก็ลำบากใจเลยที่บอกว่าเออใช่จักรพรรดิจูเลียสเป็นศัตรูค่ะมันก็ไม่เชิงอะนะก็ถูกสิ่งล้างอยู่ พวกเราพยายามเต็มที่เพื่อควบคุมสถานการณ์แต่ก็ดูเอาละกันว่าเมืองพังยับขนาดนี้พวกเราเอาอยู่หรือเปล่าอะนะอย่างน้อยพวกเราสามารถจัดการมันไปได้หนึ่งตัวจากล้านตัวเฮ้ยและชายผู้ที่แบกอยู่ตอนนี้เป็นที่รู้จักของทุกคนดีเขาอยู่หน่วยเดียวกับฉันหน่วยรุ่งฤาษีทองนั่นก็คือยูโนะนั่นเองผู้ที่ครอบครองโคเวอร์ซีแชร์เขาต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อประชาชนเพื่อที่สักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์เพื่อความมั่นใจเรามีหัวหน้าหน่วยครบทุกหน่วยและสภาพก็ค่อนข้างยับหน่อยหัวหน้าหน่วยยับส่วนลูกหน่วยหารมหายใจโรยลินตอนนี้ทุกคนน่าจะได้รับ buff ของยูโนะกันอย่างเต็มที่น่าจะมีพลังเวทมนต์มากขึ้นหนีทำไมห่วยตอนนี้ยังไม่มีพลเรือนคนไหนได้รับบาดเจ็บทุกคนต้องรอดเอาว่าอะไรกลับไปหนีให้ไกลที่สุดหลัวจ๋าฉันต้องพูดคำนี้ออกไปให้ได้ทุกคนลุกขึ้นและอย่ายอมสิ้นหวังเด็ดขาดประชาชนที่กำลังหมดกำลังใจก็ลุกยืนขึ้นมาทันใดแม้กระทั่งไอ้ฮูฮะก็มีกำลังใจลุกขึ้นมารีบหนีไปผมจะต้านมันเอาไว้ให้เองนี่เป็นครั้งแรกที่เขาไม่วิ่งหนีกับผมโอ้โหพระเจ้าช่วยพระเจ้า ดูเอาเขาก็ใช้ ulti ไปเลยเป็นไงปืนใหญ่ super second magnum เยดเค เปี้ยงทีเดียวครับผมโอ้โหหายเลยฝั่งเรานะไม่ใช่ <laughs> <laughs> โอ้ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายจริงๆในการแบบว่าใจสู้ของเขานะ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ว้าวเขาจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้เพราะตอนนี้อัสตาคือตำนานคือไอดอลของเขาไปแล้วไอดอลในการไม่ยอมแพ้ฉันยังสามารถลุกขึ้นมาได้เป็นไงเป็นไงโอ้โหยุ่งยากชีพหายไม่ว่าจะดิ้นรนยังไงหนูหนูก็ไม่สามารถชนะลุงได้หรอกลูกนะอืมไม่ใช่ผมแน่นอนครับคุณลุงผมมาฆ่าลุงไปแล้วหนึ่งตัวแถมยังมีพลังเหลือๆ buff ให้กับอาณาจักรด้วยเอาล่ะตัดมาฝั่งฮิโนกุนิกันบ้างอัตตาก็ใจร้อนเหมือนเดิมได้อย่างพี่ริวโดโอ้โหผมอยากไปสู้ใจจะขาดอยู่แล้วใจเย็นน้องชายรอให้เพื่อนๆน้องตายห่ากันก่อนเอาชิบหายโบเลยพิธีวาไปรับแอตตาถึงกับชะงักเวทมนต์นี่มันคุ้นๆใครวะที่มาขัดขวางเราเอ้าพี่เบาวุ้นจิ้นดำตีโอนี่เองแม่แฮจะมาตัดสินผมซะแล้วอย่าคิดว่าลุงไม่รู้นะว่าหนูหนูจะพาอาสตากลับมานี่ถ้าพระเอกกลับมานี่ขัดขวางแผนการของลุงยับเลยนะไม่ได้ห้ามกลับมาลุงไปจัดการแล้วส่งคนไปแล้วยังไงบินวอนเลยเหนือป่าแม่มดสาวๆทุกคนแม่มดทุกคนปกป้องประตูแห่งโชคชะตาเอาไว้คนที่ปกป้องเหมือนจะเป็นโกเลมนะแม่มดเหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยได้จะปล่อยพลังใส่ผู้พิพากษาว่างั้นโอ้โหต้องสำเร็จโทษซะหน่อยแล้วนี่ดิดเวทมนต์ก่อนอันดับแรกเฮ้ยโกงเกินไปหรือเปล่านั่นเวทมนต์ที่สุดของป่าแม่มดแล้วนะตอนนี้พิสไม่ใช่ผู้พิพากษาพีสคือพาลาดินแล้วน้องๆดูหน่อยดิเออเละเป็นขี้เลยโอ้โหป่าแม่มดกูพระเจ้าพี่ดำมาทำลายโอ้ ไม่นะฮันแน่ทำพิธีกันอยู่ในต้นไม้ยักษ์นั่นใช่หรือไม่ต้องรีบทำลายพิธีเพื่อไม่ให้เสี้ยนหนามมันกลับมาป่วนอีกนี่รวมพลังความยุติธรรมกันใหญ่ความยุติธรรมของท่านลูเซียสว่างั้นยัดเข้าไปเต็มที่โอ้โหกลางต้นไม้เลยท่านลูเซียสของเรานะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละรวมทั้งแผนการที่ป่าแม่มดของพวกนายด้วยนะยามิมาเกิดใหม่กันดีกว่ายามิเหมือนกับตอนที่เราหวานกันในหน่วยกวางสีเทาไงแบบนั้นหัวหน้าหน่วยต้องเปลี่ยนเป็นไอลูเซียสไหมแบบนั้นไม่โอเคนะเว้ยขอโทษแล้วกันนะจ๊ะที่รักจ๋าเรื่องของเรามันจบไปตั้งนานละเพราะตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าหน่วยกระทิงดำแล้วอะย้ายหน่วยไม่ได้แล้วเหมือนที่เต็งเคยพูดไงวันหนึ่งอะเขาจะได้เป็นหัวหน้าหน่วยอาจารย์แวบกับดักของไอโซล่าก็ปรากฏดูดเข้ามาเอ้ามีเวทกระจกด้วยสะท้อนกลับไปเป็นสิบเท่าจุกๆพอกีกี้เห็นนี่อยู่ทำไมรออะไรหนีสิครับแล้วไงมันทำอะไรพี่ไม่ได้แต่กิกกี้ของพี่จะตายหมดนะอย่ามากวนตอนที่พวกเราจะไปรับน้องชายสุดที่รักของเรากลับมาได้ไหมฮะโอ้ไม่โอเคว่ะสมรู้ร่วมคิดกับปีศาจนะว่าเป็นคนผิดเหมือนกันราชินีแม่มดพอได้เห็นเมืองหลวงพังยับก็รู้สึกตัวแล้วว่าเออฉันต้องทำอะไรสักอย่างละครับเจ๊เจ๊ก็จะช่วยกดที่เมืองจะถล่มไหมฮะเฮ้แต่ก็ยังที่รู้นะว่าตัวแบกของเราน้องอัสตาน้องรักของพวกเรานั้นนะคือคนที่มันกลัวมากที่สุดโลกจะแตกแผ่นดินจะไหวไว้ยังไงก็ตามต้องพาอัสตากลับมาให้ไวที่สุดเดี๋ยวเพื่อนๆจะซื้อเวลาไว้ให้นะฟินแลนด์นะเออเร็วๆด้วยเดี๋ยวกูตายอย่างที่คิดเลยปกป้องด้วยชีวิตจ้าได้ยินว่ามานาพี่ดำก็เยอะพวกพาลาดินมานาก็เยอะเออพี่เฮนรี่ขอดูดสักนิดนึงหน่อยละกันจบจวบแค่แค่พี่เฮนรี่ตอนตัดผมสั้นโคตรหล่อง้างง้างดาบเลยบังอาจมาดูดมานาเจ๊เจ๊ให้ผัวคนเดียวนะจ๊ะมาอย่างเท่เย็ดแค่ เละเป็นขี้รุ่นพี่จู่ๆก็วูบฮะเฮ้อบอกแล้วอย่าแหกกฎเจไม่ยอมนะเอาจริงไม่ว่ายังไงก็ช่างพวกเราจะดูดมานาเจต่อไปปีศาจมาเต็มว่าผมโอ้โหลงนะนักเข้าแล้วกีกี้ที่เห็นนี่ก็ยิงพลังมาใส่โดนล็อกไว้บ้างโดนปัดทิ้งแบบชิวๆบ้างเฮ้ยหนวดกระทิงแบบมึงมาเหนือจ้ามาดิตัวนี้มันยิงฮะเลยตบหัวทิ่มเลย โอ้โหเต็มปอดพี่แม็กหน้าเลยบอกเลยว่าสงสารรุ่นพี่แม็กหน้ามากรุ่นพี่รักคือซ้อนอย่างไวเอาล่ะครับผมแต่ละคนเคลียร์ทางกิกกี้ให้เป็นที่เรียบร้อยพี่โซล่าง้างเตรียมใส่ขาพร้อมแต่แล้วไงโดนฟันขาดไปสองท่อนเลยสองพี่แต่แล้วไงพวกเราก็ยังไม่ยอมแพ้จ้าพี่ดำก็รู้เลยว่าไอ้พวกนี้แม่งโคตรระห่ำกะตายของแท้พอพวกเราคอยมีรุ่นพี่เกคอยฮิวอยู่ยังไงล่ะครับยิ่งมีรุ่นพี่กอเช่กอปล่างรุ่นพี่เกวแล้วก็ฮิวให้แต่ละคนบอกเลยว่าหนำใจทุกคนอมตะจู่ๆพี่ดำแกว่าไปหาน้องแกไอ้น้องแกทำไมเหรอได้บอกว่านี่คือร่างจริงของรุ่นพี่เกวไอ้เชี่ยมึงรู้ได้ไงครับนี่ฮือรุ่นพี่แม็กน่าเห็นนี่ถึงก็เหวอเออเหอชิบหายแล้วเอาละตอนนี้เพชฌฆาตเตรียมลงดาบเอาไม่พระเจ้าไม่อวยไม่ได้แล้วรุ่นพี่กอเช่มาช่วยรุ่นพี่เกว ขาดสองท่อนเร็วสิฟินลันเพื่อน love โอ้โหกูจะตายห่ากันหมดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเออขี้กันจะแตกแล้วฮะลุ้นเกินโอ้ย ตัวขาดขนาดนี้จะรอดไหมเนาะพี่กูมันจบแล้วจ้ะเด็กๆเจ๊จะบอกให้ยับฮะเละดูเอาละกันนะกลางอากาศเลยรุ่นพี่เรโดพี่ทำไมพี่เงียบอะครับมันเกิดอะไรขึ้นหนอเร่งชิบหายอะบอกได้ก็ <laughs> บอกก็ได้อะเพื่อนๆของน้องอะอืมเละเป็นขี้หมดเละแต่เนโรได้บอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแค่ภาพลวงตาของเวทปิดผนึกเท่านั้นว่ะฮะอะไรกันนะเจไม่เข้าใจดูภาพประกอบแล้วกันจะได้เข้าใจพวกเรายังไม่ตายสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้อีกจริงๆเวทนี้ผนึกเพียงแค่ความเจ็บปวดเท่านั้นฮะเอาแผลไม่ได้หายแต่อย่างใดถ้าหากว่าน้องเนโร่ตายทุกอย่างก็จบยังดีครับอย่างน้อยก็ช่วยสามารถต่อลมหายใจของรุ่นพี่ทั้งสองคนที่ปางตายได้นี่รุ่นพี่ชามี่ขึ้นละนานี่เจ๊ทำเกินไปหรือเปล่าฮะเจ๊ดำถ้าเจ๊เล่นแบบนี้พวกเราก็ไม่ออมมือให้เหมือนกันนะใส่เต็มไม่ยั้งมือแล้วรองหัวหน้านักได้บอกให้สามทหารเสือกลับมาก่อนมีอะไรล่ะครับผมรองหัวหน้ามันจะไปเกะกะการกินของเจ๊ชามี่เขาอะดิเพียงแค่รุ่นพี่ชามี่ออกหมัดไปหมัดเดียวโอ้โหกีกี้เวลสองร้อยล่วงคู่เจ๊ดำถึงกับตกใจเฮ้ยชามี่หมัดหนักไปหรือเปล่านึกว่าบัวขาวหัวเดียวว่าโหดแล้วตอนนี้มีสามหัวโอ้โหยังกับเซอร์เบอรัสสกัดไปดิครับงำงำโอ้โหกีกี้ทางสะดวกแล้วพวกเราไปเล่นตัวแม่กันเลยดีกว่าตอนแรกนึกว่ามันมาแค่ถ่วงเวลาอะอยากเล่นจริงเดี๋ยวเจ๊จัดให้ฟันมาโคตรรัวฟันมาตอนไหนก็ไม่รู้ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันมันตัดมาภาพนี้เละมาที่ว่าโหดก็อยู่ในโหมดปุยเมฆโอ้โหสลายอ่าพอดีว่าท่านลูเซียสผู้ประเสริฐได้มอบเวทมนต์ให้เจ๊อีกอันนึงเออลืมบอกไปเจ๊มีสองเวทมนต์แล้วตอนนี้แค่ยกดาบขึ้นมาเฉยๆก็เละเป็นขี้ไอเวทเหี้ยอะไรวะเนี่ย Atmosphere Magic นี่เป็นการตัดสินโทษโดยพลังที่คุณมองไม่เห็นโอ้ผมยอมใจพี่ๆทุกคนในหน่วยมากเลยนะครับนี่คือการยอมซื้อเวลาด้วยชีวิตจริงๆอะ วอหนึ่งเรียกแม่สองตอนนี้เอ่อ เอฟ สิบหก ได้ทำการบินมาเหนือนั้นฟ้าเรียบร้อยแล้วได้เวลาทิ้งระเบิด ตลอด ห้าร้อย ปีของเนโรเนโรก็ใช้ชีวิตเป็นวันนี่แหละครับตามภาษานกคิดว่าเมื่อภารกิจเสร็จก็จะแบบได้ไปสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่คำพูดของท่านลูเมียทำให้เราได้รู้ว่าเรามีเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างกายมาโดยตลอดและเราจะปกป้องเขาและเขาก็ปกป้องเราเรามีซึ่งกันและกันนะและตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้ พวกกำลังดิ้นรนอย่างเต็มที่ แม้ร่างกายจะสะบัดสะบอมมากแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็ยังสู้ต่อไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่รู้ว่าศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาไม่มีทางที่สามารถเอาชนะได้เลย เอ สิบหก ของรูบี้เฮนรี่ที่บินมาแบบโหดๆก็โดนฟันล้มแบบชิวๆล่วงเลย พิธีกรรมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็โดนรบกวนเป็นที่เรียบร้อย แต่ละคนบอกเลยนะครับว่าทั้งยับทั้งเละโอ้กำลังจะเศร้าอยู่แล้วเชียวแม่เห็น โอ้โหใหญ่เหลือเกินโอ้ยไม่จะพูดไงนะใจดำเห็นแล้วใจดำไม่ชอบใจเป็นอย่างมากแต่ว่าฟันทิ้งทั้งสองลูกเลยเฮ้ยฟัดดีเหลือเกินพระเจ้าแม่ขนาดนอนใต้นะเนี่ย วาสนาผู้ใดเนาะนี่สิได้กำมา อยากหุย อยากกำหมดแล้วหมดเส้นความหวังแล้ว คุณคือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของฉัน คุณคือเพื่อนคนสำคัญของฉันนะกลับมาเถอะนะอัสตา ฉันขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพเลย เอ้าเนโรก็ชอบอัตตาเหรอเนี่ยฮาเลมอัตตานี่มีกี่คนแล้วครับห้าปะเอ๊ะอะไรอุ่นๆอยู่บนหัวทำไมฉันถึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาเย้ ว้าวมาแล้วอัตตาของผมทุกคนนั่นแหละของทุกคนแล้วมาแล้วครับเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นครับผมโอ้โหภาพหลัวเก่ามันซ้อนทับกับภาพหลัวใหม่อะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะคืนร่างเดิมให้เจ๊เดี๋ยวนี้แหละครับเจ๊ดำหากว่าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณชอบแต่คุณยังไม่ได้กดไลค์ฝากเลยครับสักทีกดไลค์กันด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงอือขอบคุณมากๆเลยครับ
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันวันไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ